กินแล้วครับกับร้านวาฟเฟิลเกาหลีเจ้าดังใจกลางสยามคิดเลยนะครับว่าที่ไทยจะมีร้านแบบนี้ด้วยเมนูเนี้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเลยนะคะบิงซูที่เขานำมาอัดเป็นรูปทรงเค้กแบบนี้คือวันนี้บอลจะพาทุกคนมาที่ร้าน
ไม่คิม และไม่ กับ ก็ที่
Keurim ร้านเนี้ยหาง่ายมากเลยนะครับเขาตั้งที่สยามสเคปชั้นหนึ่งเมนูเด็ดที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็นวาฟเฟิลเกาหลีแล้วก็บิงซูแบบนี้เดี๋ยววันนี้บอลจะมาลองให้นะครับว่าเมนูไหนที่บอลชอบกินบ้างคือเตาวาฟเฟิลร้านเนี้ยคือเยอะมากจริงๆนะคะและที่สำคัญวาฟเฟิลร้านนี้นะครับสูตรเขามาจากเกาหลีเลยแป้งที่ร้านนี้นะครับก็จะมีทั้งความเบาแล้วก็กรอบเมนูเนี้ยที่บอลสั่งมานะครับก็จะเป็นเมนู
ลำ เมนู นี้ บ้าง ครับ ตัว อย่าง
banana split ซึ่งตัวครีมเขามีทั้งครีมวานิลาครีมสตรอเบอรี่และครีมช็อกโกแลตสุดคือด้านในเนี่ยเขามีเนื้อสตรอเบอรี่สดด้วยนะพร้อมกับกล้วย
ซีด ที่ชอบ เสิร์ฟ
burn น้ำตาลก่อนกินก็ทำการราดซอสคาราเมลแบบนี้ลงไปก่อนครีมที่ร้านนี้นะครับเขาจะมีความละมุนรสชาติอร่อยไม่เลี่ยนวาฟเฟิลคือกรอบหอมส่วนเนื้อสตรอเบอรี่หวานฉ่ำแต่ที่บอลชอบสุดนะครับคือกล้วย
กัน ตัว แป้ง ตาม
burn น้ำตาลตัวเนี้ยคือมันได้ feel เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยนะครับทุกคนถึงเมนูต่อไปนะครับกับมินิวาฟเฟิลถามจริงนะครับมินิตรงไหนอ่ะน้องคือชิ้นใหญ่มากเลยนะเขาจะเป็นขนาดครึ่งหนึงนะครับจากวาฟเฟิลปกติพร้อมกับไอศครีมหนึ่งถ้วยสั่งมาทั้งหมดสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิสคอฟสตรอเบอรี่แจมและมัทฉะ
และ มัน แต่ถาม ตัว เสิร์ฟ บอลสั่ง
red bean ใครที่เป็นสาย
เสิร์ฟ